ช่วงตูดกิน
มื้อนี้
เออ
เขามากินกุ้ง
เออ
กินก้อยกุ้ง
กินอยู่
ก้อยกุ้ง
แม่น
คิดว่าสิหาในนี่แม่นบ่นี่
บ่
สิไปหาอยู่ไส
เห็นหม่องหนึงอยู่
เต้
ใต้สะพานก็เจ้าเลี้ยงไว้
ว้าว
เลี้ยงไว้คือใส่ดักไว้เด้อนี่
เป็นเลี้ยงไว้ก็
บ่
แม่น
เป็นสาระ
สิพาไปกินหยังก่อน
กินกุ้ง
กุ้ง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
กุ้งสักขะยง
อีหยังกุ้งกระยง
เต้นละ สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นสักขะยง
มันบ่
เออ
ก็คือนายก็ว่ากุ้งนางบ้ำนางนางลำ
เฮ้ยกุ้งโคโยตี
เออนั่นแหละว่า
กุ้งเต้นนะ กุ้งโคโยตีบาทนี่เนาะ
หิวเด้หิว
หิวแล้วบ่บาทสิพาพี่น้องไปสิให้เพิ่นนี่ล่ะ
ลุยเอง
ลุยเอง เดี๋ยวพี่น้องตามมาเบิ่งครับมาตามมาพี่น้องมา
ไปยังเจ้าทาข่อยเครื่องคุณ
ไปไป
บ่
เจ้าคนบอบบางเดี๋ยวหมู่ข่อยสิไปสองคนเด้อเจ้า
สิบ่บางเติบอยู่ดอก
ไปกินยาเบาหวานไปซะเกินช่วงนี่
โอ้ยบ่เป็นเบาหวาน
กินนี่
เป็นหยัง
เขามียาดีอยู่
เออไปไป
อีหยัง อีหยัง ดีเอลซี
โอ้ดีเอลซีกินแล้วบ่เป็นเบาหวานสายันเพิ่นกินดูไปเฮาไปพุ่น ไปตามมาพี่น้อง
กินได้เด้อเด่นเด่นนั่นเด้อ
ไป ไปเฮา
อันนี้เขาสิขาดคง แม่มัน
ใจเย็นๆอย่าเฝ้า เบิ่งเบิ่งสิเว้าให้ฟังเด้อ พี่น้อง พี่น้องอาจสิสงสัยว่าหมู่เฮามาหยังคือ บุกป่าฝ่าดงโขดหิน คือมาลำบากแท้ เฮาสิไปยามกุ้ง
แม่น
มื้อนี้เฮาสิเอากุ้งเต้นเด้สดๆ
ว้าว
ตามมาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว ครับ <coughs> พี่น้องครับ กุ้งเต้น ดูนะ อ่า เลี้ยงเองบ่ครับ
บ่ค่ะเขาก็ซื้อมาเลย
อืม
เขาซื้อมาเมื่อเช้านี้ไปเอาบ่ได้เพราะว่าฝนมันตกเขาก็เลยบ่ได้กุ้งมัน
อันบ่
ค่ะก็เลยเอาไว้ตั้งหมู่บ้านนี่
โอ้
เอาไว้ตั้งหมู่บ้านนี่เขาก็จังได้มื้อนี้ว่าขายมื้อนี้
ครับครับครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่แหละครับกุ้งคุยโคตร นี่นี่ อืม
ว้าว
เบิ่งครับเบิ่งการชิมเด้อบัดน่ะ
สดบ่ค่ะสดอีหลีบ่
โคตรอีหลี เอานี่
สดอีหลีเด้อนี่
นี่
นี่ กินแล้วนี่เห็นบ่มีแขวบ่ล่ะ
อืม
นี่ตัวนึง
เอาไปก้อยให้เขา
เอาไปก้อยเลยเนาะ
ไปก้อยไปก้อย
โอเค
บิดขาเลย
ตรงนี้
เป็นยังไงเมียบ่
เมื่อยแล้ว
ใส่ผู้ใดก็ไปหากุ้งขึ้นน่านได้กินเทียน
โอ้ยหัวยายแขก
ห่วยซื้อว่างไหน
เก้
โอ้ยหลงสาว
ใส่ยากอยู่ไอ้นี่กันได้ไป
แม่นบ่
แต่ว่ากันก็ง่ายอยู่ยามมันบ่ไปพ้อผู้ยาผู้หญิง
ห่วยคือไปโดนจังซี่ที่ไปพ้อไผล่ะ
จักแล้ว
นี่ล่ะปัญหา
หิวเขา
หิวก็หิว
เป็นลมเด้อเด้อนี่
ถ้ากินเพิ่นว่าสิเฮ็ดก้อยกุ้งสู้กิน
เออเพิ่นไปหากุ้ง
เพราะว่าเพิ่นว่าขันมากาฬสินธุ์นี่มาเขื่อนลำปาวนี่ต้องได้กินก้อยกุ้งเด้
บ่ได้กินก้อยกุ้ง
แปลว่า
มาบ่ฮอด
แม่น ก็เลยได้ทาซะเด้
ดาว
เอา
โอ้เอา
อีจมมันหยังมันเนี่ย
มันมันหิว
เออ
หิวก็กินก้อยกุ้งตัวเนาะ
พี่
โอ้พี่
ได้บ่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ
อุ้ย
ใส่
โอ้ยเมื่อย
คุณ
มีผู้ใดเฮ็ดเป็นบ่ค่ะอยู่นี่เฮ็ดให้แน่
ปาดนี่ที่ไปหามาหันเบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่ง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 พี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอถ่ายไว้นี่เด้อ
มา
ว้าว
อู้
เอาเลยค่ะ ก้อยเลยเด้อค่ะ อันนี้
ข้าวเดียว
จงไว้ให้น้ำเลยเด้อ
เอาเอาหยิบไก่จังไหน
เดี๋ยวค่ะเฮาต้องปรุงเครื่องซะก่อนนะคะ
ก้อยข้าหนีเลยบ่
ก้อยข้านี่ละ
ก้อยข้านี่เลยล่ะค่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งเห็นเห็นรถนี่
ปาดสดๆเลยตัวนี้
เอาเผ็ดบ่ค่ะหรือเอาจนแซ่บ
ธรรมดาเฮา
พ่อพ่อพ่อ
แลนอ้อมเฮียนอ้อมซานพุ่นละ
พุ่นแล้ว ข้าวคั่วคั่วเอาเองเด้อค่ะหอม
โอ้ย
นี่คือสูตร
ใส่อีกเนี่ยจะใส่ขี้ที่ไร
โอ้ยแพงสมบ่บ่แพงจัก
เออเอาอีกซ้อนนึงไง
พอแล้ว
เอาขอยว่ามันหอมเนาะ
หอมนั่นแล้ว อันนี้ใส่ปลาแดกน้ำเด้อค่ะมันจังแซ่บ
ใส่
นี่ล่ะค่ะ
ปลาแดกเดียม
ปลาร้านัวค่ะ
ปลาร้า
ค่ะเอาสูตรนี่ค่ะแซ่บเอาสูตรนี่ก็แซ่บคือกัน
ปลาร้าเดียมๆนี่ใช่เอออันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันนั่นล่ะค่ะ เอาน้ำปลาใส่เลยค่ะ เออโอเคค่ะ
บู
แล้วก็
หอม
เดี๋ยวใส่มะนาวก่อน
วันน้ำหอมจากประเทศอังกฤษ
นี่ค่ะ
เออ
เฮ็ดจังซี่เลยน่ะ
แม่นค่ะ
เอาสูตรเพิ่นเอากินสูตรเพิ่นซะเกินจะกินสูตรเจ้าของ
เออ
นี่ค่ะใส่หอมนะคะแล้วก็กุ้งลงค่ะ
บุ้ย
จังซี่เลย
สดๆเลยค่ะ เอาปรุงเลยค่ะบัดที่นี่คนเลยค่ะคนให้มันเข้ากันเลยค่ะละบัดนี้ค่ะ ค่ะ
เออ
เดี๋ยวมันก็จะเต้นค่ะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้สิปรุงเอาเอง
เออ
อืม
ว้ายว้าย
มึงออกมาตัว อืม
กุ้งโคโยตี
อย่าง
ค่ะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นโคโยตีค่ะ
อาจารย์เอกพระว่า
ออกแล้วออกแล้วอืม
บาดนี้อันอันนี้นะพี่น้องนี่นี่คือกุ้งเต้นที่ปรุงแล้ว
ปรุงแล้ว
แต่ว่าเฮาห่อไว้ซะเกิน ห่อไว้มันเข้าเครื่องนะเขย่า
เข้ากันแล้วค่ะ
มันก็สิเต้นโคเร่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 ยังสิบาทเฮาจังสิ หามาลงกิน เอาบาทให้ถามเนี่ย
ครับ
คุณแม่ซื้อว่าจังไหนแนะนำกับท่านผู้ชมที่กำลังชมช่องหนึ่งสองสามกันนะ
บอกค่ะ
ซื้อว่า
นี่คุณแม่บัวลอยค่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านป้ากล้วยหมู่สิบค่ะ
บ้านป่ากล้วยหมู่สิบแม่บัวลอย
ค่ะ
เฮ็ดอาชีพนี่มาโดนไป
เพิ่งจะมาได้สองเดือนนี้ค่ะ
นะครับพี่น้องกายไปกายมา
อย่าลืม
อย่าลืมนะครับกุ้งเต้นสูเด็ดต้องตรงนี้เลย
แม่
บัวลอย
แม่บัวลอย
ผมเห็นแล้วมอง
คันบัวตูมบัวบานนั่นบัวได้
โอ้ยเนาะ
คนละอัน
เห็นแล้วมองเลี้ยงเรา
แม่นบ่
ได้
ค่ะ นี่แหละค่ะมองเลี้ยง
ไปลัก
ไม่ถูก
บ่ละ
เพิ่นเลี้ยงมาตะโดดละค่ะขายไข่มดแดงก็คือมาขายอยู่นี่ละค่ะ
ไข่
ไข่มดแดงคือมากินไข่มดแดงกันก้อยไข่มดแดงไม่ใช่ร้อยเลยค่ะ
เขาก็ลงไปเอาอยู่หมองหัน
ว้ายมดแดงบ้าสิไปอยู่ในน้ำ
มดแดงมันต้องอยู่ป่าค่ะ
โอ้ต้องเข้าในป่า
ค่ะ
โหเขาก็มาแต่เมียงนอกแม่นบ่จังบ่ฮู้ว่ามดแดงเกิดอยู่ในป่า
แม่น
เอาแค่ไหนก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับขายดีๆเด้อแม่เด้อ
เอาให้หมดไวๆ
เอออ่ะอ่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วมา
นี่เจ้าของร้านได้บันบางบางหันเป็นเป็นแม่ค้าอันแบบเล่ไปเล่มา
ไม่กล้าแผงร้อย
แผงร้อยจังไงเขาเรียกว่าเล่ไปเล่มา
บ้านกูเอิ้นแผงร้อย
เอาเอา เอาแผงร้อยกับแผงร้อย
เครื่องไปก่อนนะ
เจ้าของร้านโดยตรง
อ๋อบัตรอันมาอย่างนี้มาขายเลขบอกคือมีกระดาษก็
บ้าบ่
ว่าเห็นกระดาษกับปากกามามาขายเลขคอยละ
บ่แม่น
เอาอีหยัง
เราอยู่ไปกันกู้
โอ้ย
บ้าบ่
โอ้เพิ่นมาขายอาหารโอ้ย
เพิ่นจะมาจดเมนูแต่ละเมนูจะเอาเมนูหยังแน่
เออเดี๋ยวบอกมีสาระ เอาสั่ง
นี่อย่างแน่เหรอครับ
ค่ะมีปลาเผามีกุ้งเผามีต้มยำ
เออ
อาหารตามสั่ง
ว้าว
สิกินยังไงจะให้ไหมล่ะคือว่าเบาหวานสิขึ้น
ปลาชุดปลาชุดร้อยแปดสิบบาทนะคะเป็นเมี่ยงห่อกินพร้อม
ปลาชุดละร้อยแปดสิบเป็นเมี่ยงห่อหูจักบ่เมี่ยงห่อ
ไซส์เล็กค่ะ
จักเด้อบ้าน
เออแต่ก็ลองเบิ้ง
ตำบักหุ่ง
เออเอา
คือ
เพราะว่าเห็นปลาแดกเด็มๆแล้ว
โอ้เห็นตั้งอยู่หัน
ส้มตำ
เลยขึ้นอยากเลย
แม่น
ส้มตำปลาร้าเด็มๆตรงวงเล็บพร้อมเด้
เออ
ได้อย่างแน่ล่ะ
โอ้ยได้แต่ตำบักหุ่งมาให้อ่านน้ำเนี่ยอีหยังก็ขึ้นซื้อปลาเผา
ค่ะ
เออเอาปลาเผา
ปลาเผา
มาเขื่อนต้องกินปลาเผาได้ตำบักหุ่งปลาเผาแล้ว
แม่น
เอาชุดนี้
ขึ้นอยากสดบ่
สด
สดก็ต้องต้มตัวบัด
ต้ม
ต้มยัง เอา แม่งวะ
ยังนี่
แม่ง
ต้ม
ต้มสร้างบ่
ต้มยำกุ้ง
โอ้ย
พนมแม่
ว่ามาต้มสร้างให้
ว่า
สร้างกูอยู่ไหนเห็นไหม
ต้มยำกุ้ง
เออเอาเอา ได้แล้วสามอย่าง
ขี้ยางกับก้อยกุ้ง
เออก้อยกุ้งก็มีแล้วนี่พูดไปหา
แด้
หกอย่างก็เป็นเอง
นั่น
เจ็ดอย่างก็อันนั้นเด็กสี่
เออเอามาก่อน
เอาซ้ำนี่สักก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ
โอเคครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮาสิผ้ามาตูดกินอยู่ทางเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์พอดีสั่ง สั่งต้มยำกุ้งเนาะว่างั้นเนาะ
ว้าว
ต้มยำกุ้ง เอ้า นี่ตักสดๆจากถัง นี่นะครับ พี่น้องกุ้งสดๆจากถัง เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเนี่ย นี่นะครับ เฮาก็เสียวมาใส่ตะกร้าซะเกิน เฮาต้องขึ้นตาชั่งก่อนแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นตาชั่งก่อน
ขึ้นตาชั่ง
อ๋อขึ้นตาชั่ง
ให้มันได้ครึ่งโลค่ะ
ครับ
เพราะหม้อนึงเราจะให้ครึ่งโล
โอ้หม้อนึงนี่เครื่องโลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิขึ้นตาชั่งซะเกินเพิ่นจังสิไปเฮ็ด ตาชั่งได้มาตรฐานนะครับอยู่นี่ตาชั่งมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
น่ะอ๋อจะพอดีเลย
โอเค
อันนี้ขีด
ครับผม บาดนี้กสินพาพี่น้องเข้ามาในครัว
ค่ะ
มาเขื่อนลำปาว ต้องได้กินกุ้งฝอยแล้วก็กุ้งก้ามกรามพร้อมกินปลาเผาพร้อม มันจังสิแปลว่ามาฮอดแม่นบ่
เขื่อนค่ะ
คันบ่กินซุมื้อนี่แปลว่ามาบ่ฮอด
มาบ่ฮอด
อันนี้ ก้อยกุ้งพี่น้อง วังหันแม่ค้าเฮ็ด บาทนี่เฮาสิเฮ็ดเองเด้พี่น้อง
โอเค
นี่ครับกุ้งสดๆเต้นดงเด้งดงเด้งสังเกตพี่น้องใส่ผักเข้าไปแล้ว นะครับ บาดใส่บักนาว เฮาก็สิเฮ็ดกุ้งเต้นคือกันนี่นะครับเครื่องปรุง กำลังเต้นดงเด้งดงเด้งพี่น้อง โอ้ซีมเบิ่งก่อนบาดอันนั้นก็ทำต้มยำกุ้งไป อันนี้ก็เสียดกุ้งฝอยไป
โอเค
เราจะลงไปเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยแล้ว
ปลาร้า ใส่ไปค่ะหนึ่งทัพพี หอมจังเลย ปลาร้าเดิมๆ
ไอ้ของเจ้า
นี่ละนี่ละเฮ็ดมาแล้วโอ้ย
บุ้ย
ตามบะฮุงเด็มๆอยู่
มาเลยมา
ว้าว
มาแล้วครับ
อันนี้ต้มยำกุ้งนะคะ
ต้มยำกุ้งก้ามกรามคือมากาฬสินธุ์นี่เขาต้องกินต้มยำกุ้ง
ต้มยำอย่างก็ จาพนมก็
อันนี้ก็เป็นปลาเผา
โอ้อันนี้ปลาเผา
ตำบักหุ่งปลาร้า
ตำบักหุ่งปลาร้าเด็มๆนะพี่น้องนี่ ส้มตำปลาร้าเด็มๆปลาร้าสุกปลาร้าสาดไม่มีพยาธิใบไม้ตับ
โอ้โห
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือตาคาบของ
นะครับของ
เอาสาระน้ำแน่อย่าตัวแต่พี่น้องหลาย
อืมแต่นี่ครับ
โอ้ นี่เราบะเขียบตกลงมาเป็นหมากแอปเปิล
เป็นเมี่ยงห่อค่ะ
เดี๋ยวขอขอขอซิมจะคำก่อน
อย่าฟ้าวไหลซิมใหญ่ๆเนี่ย
เอาซ้ำนี่ละขันของแสบมันซ้ำนี่ก็แสบ
แจกจานแจกจานอย่าไปยุ่งน้ำเพิ่นแจกจาน
มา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 แนะนำร้านนู้นคือจังไหนครับ
ค่ะอันนี้ก็ร้านอันแม่วันปลาเผานะคะ
แม่วันปลา
แม่วัน
ขายอยู่นี่มา
เผา
ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้แม่วันปลาเผา
ค่ะ
อันนี้ซื้อแม่วันบ่
ค่ะแม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เอ็ดดี้นะคะ
ครับผมเลย
ครับ
โอ
ครับ
ค่ะที่มา
้ย
ฝากไว้น้ำนะครับนี่คือร้านแม่วัน
ครับ
ค่ะ
ปลาเผา
แมน
ค่ะเขื่อนลำปาว
ตำบักฮุงพร้อมอยู่เขื่อนลำปาวสปริงเวย์นะครับ
แซ่บอีหลี แซ่บคัก
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
แซ่บคักแซ่บแน่
มานี่ยี่สิบแปดปีแล้วค่ะ
เปิดมายี่สิบแปดปีแล้วการันตีความแซ่บความนัว
โอ
อ่าโอเคค้รับขอบคุณมากครับ
ครับขายขายั
ขอบคุณหลายๆคร บ
ดีๆร่ำร่ำรวยรวย
บาทเฮากะหันเข้าสู่ผ้าเข่าเพราะว่าเมื่อยมาเบิดมือเบิดเว้นแล้ว
อ่ะ
แมน
ครับผม
ตูดกินเข้าสู่บรรยากาศการกิน
ดูด
ตูดเอากุ้งมาใส่จานได้ไหมล่ะ
ซ่อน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 
เอาซ้อนให้เขาในนี่ไกล โอ้ย หุ่นมันประสดได้นี่ ประสดต่อรวด
โอ้ย
ว้าย เอาไว้เอาไว้